มันแจ้งไม่ได้แม่ แจ้งอย่างนี้ตำรวจก็ไม่มา
ไปบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยบอกเนี่ย บอกเนี่ย บอกมูลนิธิเนี่ยบอกไอ้เนี่ยสองพันสองคันเนี้ย ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรคุณทำ
เอาเหรอ เกาเหรอ
อะไร ทำอะไรทำอะไร คุณทำอะไรครับ
ได้พี่พี่พูด
มันผ่านไปแล้วมัน เราผมผมปาดหน้าผมทำอะไรคุณหรือเปล่า
เอาไว้สัตว์
อะไรอะไร
เกาเหรอ
เอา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 ลงเลยสัตว์เฮ้ย อย่าอย่ามีแม่ผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้อง
ทำไม
ทำไม
ลบมึงจะลบเปล่ามึงจะลบเปล่า ไอ้จอน เฮ้ย เฮ้ย จอนพี่จอนเนี่ย แจ้งหมดเลย แจ้งหมดเลย
พี่ยิงเหรอ
ใช่ผมต่อยพี่
พี่ยิงมันเหรอ
จริง
พี่เอาปืนมาให้อ้อย
ไม่ไม่ไม่พี่ยอม
โดนยิงไหม
ไม่รู้
โดนไหม
ไม่รู้ เว้นตาโอ๊ย มาต่อยพี่
พี่พี่จะต่อย
แว่นตาอยู่ไหน
มันมันมันลุมอ้อย โอ้จะป้อง ทำไมเป็นอย่างนี้อะลูก
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย มีเมียมีแม่แล้วมีหลานผมอ่ะ อันนี้ แล้วอันนี้ผมมีผมมีไอ้เนี่ย
ไม่ครับพี่ ผมงงว่าพี่มาเปิดผมทำไม
เปิดเปิดประตูทำไม